สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้ต้อสิพาพี่น้องไปวัดจ้าอากาศดีมื้อนี้วันหยุด สิพาพี่น้องไปวัดที่สวีเดนจ้าเป็นวัดพุทธารามคอสตาต้อสิไปพาแฟนกับลูกไปทำบุญที่คอสไอที่วัดไทยสวีเดนจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวต้อสิพาเบิ่งบรรยากาศที่วัดนะจ้ามื้อนี้จ้า ไปทำบุญกันจ้ามื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดเก็บหาวหยังดอกจ้าไปทำบุญกันไปวัดกันจ้าแล้วก็ถ้าเสร็จจากวัดแล้วต้อคิดว่าต้อสิไปหาซื้อของอยู่ร้านอีกจ้าไปหาซื้อพวกจานพวกถ้วยบวงที่ร้านจ้า ไปกันจ้า ไปดูวัดที่ต้อสิไปจ้า Kamera framma.
Ja, jag vet älskling.
ถึงแล้วค่ะ ถึงวัดแล้วค่ะ
Körde vi fel. Jag skulle ha svängt in där.
<laughs> นี่จ้าวัดไทยคอสตาจ้า เพิ่นเข้าผิดหม้อง <laughs> มาถึงวัดแล้วจ้า นี่คือวัดที่ต้อมาจ้าพาไปดูป้ายวัดเลยจ้าตรงนี้ตัวนี้ถ้ามาทางบ้านต้อว่าสิผ่านกลุ่มก่อนจะผ่านกมูลกลุ่มก่อน ตรงนี้ค่ะ คือวัดที่ต้อมาประจำพุทธารามคาสตายินดีต้อนรับค่ะ Välkommen แดตรงนี้คือสวีเดนจะเป็นวัดไทยอยู่สวีเดนอยู่แถวต้ออยู่ที่คอสตานะจ๊ะถ้ามาตรงนี้ก็สิมาอยู่ตรงนี้สิเป็นว่าคอสตาก็จริงแต่ว่าเพิ่นสิอยู่
Den där kamera där,
ใกล้ๆกลุ่มจ้าโบ
den blir jag snart tokig på.
ยวีกลุ่มวัดนี่จ้าถ้าไผสิมาวัดตรงนี้ก็มานี่ได้จ้าพี่น้อง
Ja, <laughs> så kan vi säga.
ก็พามาทำบุญจ้ามื้อนี้พาลูกชายกับแฟนมาจ้า
Men då.
โดยพาเข้าวัดไปทำบุญกันนะจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้ไปทำบุญกับหลวง
Du får väl leka så länge och tycka det är roligt.
พ่อเพิ่ นจะพระอาจารย์เพิ่น
Men jag håller ju på att bli tokig på det ibland.
ไปทำบุญกันจ้าพี่น้องเนาะเข้าวัดกันเนาะจ้ามื้อนี้เข้าวัดพันธรรมกันนิดหน่อย
Ja, jag kallar det för att leka.
สวัสดีจ้ามื้อนี้ต้อพาพี่น้องมาย่างเบิ่งร้านขายของขายที่นอนขายเคียงบ้านเคียงเรือนนะจ้าไปที่นี่คือร้านอีเคยะคอสตาค่ะก็พาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะจ้าเบิ่งจ้าพี่น้องตรงนี้สิเป็นแผนกโซฟาย่างดูต้อสิมาหาซื้อของกลับเมืองไทยจ้าต้อสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง สิมาหาซื้อของกลับเมืองไทยจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาหาย่างเบิ่งหาย่างเที่ยวเล่นไปวัดมาแล้วก็เลยมาหาย่างดู เล่นๆชม ร้าน ที่เขาขายอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ บ้านจ้ะ ตรงนี้399ต่ออัน
Bu.
เป็นห้องทดลองวางของจ้ะนี่ก็เป็นห้องให้เบิ่งว่าเป็นห้อง แบบนี้สิเป็นห้อง sample ฮัลโหล
<laughs>
Vad gör du?
Ska vi byta kök hemma, älskling? Är det det du funderar på?
ขายของพวกนี้เพิ่นสิเฮ็ดห้องให้เบิ่งจะทดเป็นห้องสมมุติห้องทดลองให้เบิ่งจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใด สวยงามจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นห้างใหญ่ที่สุด ห้างใหญ่ที่สุดที่ก็ว่าห้องอะไรเป็นห้องตัวอย่างห้อง sample พะนะห้อง till exempel ก็ห้องคือห้องตัวอย่าง พวกนี้สิเป็นเครื่องเฮียนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดจ้ะมีทุกอย่างในนี่ แถบนี้ช่วงนี้จะเป็นห้อง ของ kontor ห้องครัว Vad det ที่รัก
Ja, det är bara att prata jag också.
อือ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งจ้ะห้องตัวอย่างที่แบบว่า เขาเพิ่นเอาวางครัว วางของครัว เขาจะเป็นทำเป็นห้องตัวอย่าง น่ารักค่ะ
Inspiration till kök i Thailand.
ฮะ
Letar du inspiration till kök i Safari?
Ja. Ja, ja.
Ja.
เนี่ย ska vi göra upp eller เนี่ย
När vi ska bo där nere en längre tid, älskling, så lovar jag dig att då ska jag bygga om det där köket radikalt.
Det är inte här gånger.
Ja?
Inte den gången åka, du sa den gången åka, du ska fixa.
Ja, men inte så som jag vill ha när vi ska bo där i lång tid. För det går inte, för det hinner vi inte. Den väggen
Ja.
emellan kök och sovrum,
Mm.
den är för nära. Det blir för smalt. För att vi har ju inte mer än... För bänken i Thailand är ju inte bredare än så ungefär.
อืม
Och så har du ju väggen till sovrummet där, så det är ju väldigt smalt. Så ett sånt här kök får inte plats där.
มาหาเบิงครัวจ้า พากันมาเดินดู เอ๊ะ Det samma eller så du vill ha. <laughs>
Nej, det är för tunt. Det är för klent material, älskling. Jag ska visa dig här, älskling, så ser du.
Och det här.
Nej, men jag ska visa dig. Om du tittar här.
Ja.
Han är för tunn i botten.
Här.
Ja.
Inte bra eller?
Nej. För när du steker någonting i en sån här stekpanna, då blir den sån här efter två gånger.
Ja. อืม
Ja, och det går inte, för jag hatar stekpannor som inte är still, utan som snurrar runt så där.
อืม
Nu vet
ตรงนี้เป็นแผนกที่นอนจ้ะ เสียดำๆนะคือลูกชายเด้จ้าลูกชายเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องต่อแอบถ่ายเพิ่นหลังจากไปวัดมาเสร็จไปซื้อของที่ร้านอุปกรณ์เครื่องครัวเสร็จเราก็จะมากินข้าวกันต่อที่ตรงนี้นะคะ
Va?
มาค่ะไปกินข้าวกันจ้าหิวข้าวแล้วพี่น้องไปหากินข้าวกันนะจ้าอาหารจานใหญ่จ้ามากินข้าวนำกันนะจ้าพี่น้องแบบเนี้ย Vad är det? Vad är din mat? Nudlar?
Nudlar,
Meat for free?
ungefär. Friterad kycklingfilé. Yummy, yummy.
ผัดเส้นผัดเส้นจ้ะแล้วก็ผัดเนื้อของต่อหลายกว่าหมู่ผู้น้อยๆกินหลายทีนี้มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องตรงนี้จ้ะอันนี้
Vad är det där då?
Kyckling curry.
Det är kokosmjölk.
อืม
Mm.
ก็สามารถยกหลอกกับแอร์
Mm.
ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะก็เลยบ่ได้เอาตั้งกล้องยัดกินข้าวให้เบิ่งจ้ะ กินข้าวก็เลยจ้ะพี่น้อง อาหารบุฟเฟ่ต์จ้ะอันนี้อีหยังเนาะ มันเทศทอดจ้ะ แล้วก็ปอเปี๊ยะ ไก่ชุบแป้งทอด บีฟเนื้อ อร่อยค่ะ ที่นี่คนเยอะมากค่ะ คนเยอะอีหลีจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย
Hej då.
ไปดู
Lägg ner den.
สวัสดีครับ
<clears throat>
บ๊ายบาย กินข้าวก่อนครับบ๊ายบายครับ
Lägg på den nu, älskling. Vi ska äta mat.
บ๊ายบายครับ
Bye bye.
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาวัด แต่ก็บ่ได้ถ่ายในวัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ามาวัดมาทำบุญ เสร็จก็แวะไปหาซื้อของ เคียงครัวนิดๆหน่อยๆแล้วก็สิมากินข้าว เสร็จแล้วก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ได้เข้าป่านะพี่น้องพาพี่น้องหาเที่ยวเล่นนิดๆหน่อยๆเดินเล่น ชมนั่นชมนี่นิดหน่อยบ่ได้ชมหลายเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แต่ก็ยังกินข้าวอยู่จ้า คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ